สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ช็อก คุมพิงกี้เข้าเรือนจำ ด่วน คุมตัวพิงกี้สาวิกาเข้าเรือนจำ ศาลไม่ให้ประกันคดี Forex เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกศาลออกนั่งบัลลังก์ก่อนอ่านคำพิพากษา คดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 4 เป็นโจทยื่นฟ้อง นายกิติเชษฐ์หรือสราวุธชัยเดชกับพวกรวม 19 คน ในฐานความผิดโดยทุจริตหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง จากกรณีแชร์ Forex มีผู้เสียหายจำนวนมาก วันนี้ภายหลังที่มีการยื่นฟ้องแล้ว นางสาวสาวิกาชัยเดชจำเลยที่ 2 และนางสริญญาชัยเดชจำเลยที่ 3 ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ เป็นโฉนดที่ดินขอปล่อยชั่วคราว โดยศาลอาญาพิเคราะห์เห็นแล้วว่า ความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าข้อหามีอัตราโทษสูง ค่าเสียหายตามฟ้องมีจำนวนมาก กรณีมีเหตุอันควร เชื่อได้ว่าหากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวแล้ว จำเลยที่ 2 และที่ 3 น่าจะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ยกคำร้อง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ